สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเนี่ยครับวันอังคารครับประจำสัปดาห์ก็ ทางการเมืองนั้นจะต้องมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับและวันนี้ก็เช่นเดียวกันมีการประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกตินะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นมีเรื่องสำคัญนะครับก็คือ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติแต่งตั้งคุณธนกรวังบุญคงชนะ ดำรงตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับทำหน้าที่แทนทางด้านคุณอนุชาบุรพชัยศรีโดยให้มีผลทันทีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ ก็ แน่นอนครับก่อนหน้านี้หลายคนนั้น ก็เชียร์ให้ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นแต่งตั้งเนี่ยนะครับทางด้านคุณธนกรนั่งเป็น โฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมานานแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ ก็มีการแต่งตั้งคุณอนุชากันไป แล้วก็ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าการแถลงข่าวแต่ละครั้งของคุณอนุชานั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะ ไม่ได้ เต็มที่มากนักนะครับขาดตกบกพร่องอะไรอย่างไร คุณผู้ชมก็คงเห็นกันอยู่แล้วแต่ว่าคุณธนกรนั้นเนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเป็นปากเป็นเสียง แทนรัฐบาลมาโดยตลอดในทุกเรื่องราวแล้วก็ก่อนหน้านี้คุณธนกรนั้นก็ดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ยังดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับเป็น โฆษกนะครับในเรื่องของการดูแลงานด้านเศรษฐกิจของสบคซึ่งก็เป็นตำแหน่งใหม่ล่าสุดนั้นเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณธนกรวังบุญคง ชนะนะครับที่ได้นั่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเชื่อว่าบรรดากองเชียร์พลเอกประยุทธ์กองเชียร์คุณธนกรกองเชียร์รัฐบาลนั้นก็คงถูกอกถูกใจกับข่าวนี้นะครับเพราะว่าได้โฆษกที่ฝีปากกล้าจัดจ้างในการมาทำหน้าที่ก็คงจะช่วยให้เรื่องราวต่างๆนั้นเนี่ยครับที่สังคมนั้นขาดความเข้าใจหรือเข้าใจผิดนั้นได้รับความกระจ่างมากยิ่งขึ้นรวมถึงเรื่องของทางการเมืองคุณธนกรนั้นก็คงจะได้ตอบโต้บรรดา การเมืองต่างๆเนี่ยนะครับที่เรียกว่ากล่าวหาหรือ ให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ออกไปเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้คุณธนกรนั้นได้นำเอาข้อมูลที่มีความถูกต้องความชัดเจนออกมา สู่สายตาประชาชนได้มากยิ่งขึ้นเรื่องนี้ก็น่าจะส่งผลดีกับรัฐบาลก็ต้องดูครับว่าทางด้านคุณธนกรนั้นจะฟอร์มทีมงานในการมาทำหน้าที่ตรงนี้มีใครที่จะร่วมทีมกันบ้างก็คงอีกไม่นานคงจะได้รับทราบแล้วก็เห็นทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชุดใหม่กันในเร็ววันนี้ครับ